สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคะ มาพบกับเพียรอีกแล้วจากกับเพียรชาแนลเนาะเพื่อนๆเนาะ มาพบกับเพียรอีกแล้วจ้ะในแนวทางฮานอยเหมือนเดิมนะคะ เราก็มาดูผลงานกันนะคะ วันนี้เนาะ พิเศษเนาะเข้า8551เนาะเพื่อนๆเนาะก็ได้ตัวนี้เนาะเพื่อนๆแต่ว่าขอย้ำนะคะว่าต้องไปกลับนะคะทุกคน แล้วก็0505นี้เจาะพลาดไปเนาะเพื่อนๆเนาะของพิเศษค่ะธรรมดานี่เข้า64เต็มๆเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่64จ้ะเพื่อนๆเจาะเข้าแตกเนาะเพื่อนๆเนาะเต็มๆเลยจ้ะ แล้วก็29เนาะเพื่อนๆ ในละ29นี่29เพื่อนๆ เต็มๆเลยเนาะเพื่อนๆเนาะไม่ต้องกลับเนาะแล้วก็ VIP เนาะ12ล่างเนาะเพื่อนๆเข้าตัวเด่นทั้งสองเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ เข้าตัวเด่นทั้งสองเลยจ้ะเพื่อนๆ12เต็มๆเลยจ้ะ ไม่ต้องกลับเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่ก็ขอย้ำนะคะว่าทุกอย่างเนาะ ทุกแนวทางต้องไปกลับเนาะเพื่อนๆเนาะ เราไม่สามารถรู้ได้เนาะว่ามัน จะออกแบบไหนเนาะเพื่อนๆเนาะ ไปกลับได้ก็ดีเนาะเพื่อนๆเนาะมาตามต่อเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เจาะได้แค่3พลาดไปตัวเดียวเองเนาะเพื่อนๆเนาะ3น้อยเนาะ3ตัวเนาะเพื่อนๆเนาะ มันออก629เนาะ629ของ VIP อันนี้639ซะงั้นเพื่อนๆ ตามต่อกันนะคะ มาตามต่อกันเลยค่ะในแนวทางฮานอย3นอยสูตร1เนาะเพื่อนๆเนาะ เม็ดเดียวนะคะ เน้นไปที่วิ่งรูดเนาะเพื่อนๆเนาะสายวิ่งสายรูดเนาะเพื่อนๆเนาะ เด่นนะคะ เพียรชอบ9จ้ะเพื่อนๆ เม็ดเดียวเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ เด่น9นะคะทุกคน เพียรก็จะวางให้นะคะ สูตรตัวเลขเป็นสูตรคำนวณนะคะถ้าไม่เข้า ยังไงก็ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนเป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเนาะเพื่อนๆเนาะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะเพื่อนๆเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อความเพลิดเพลินนะคะทุกคนเพียงก็จะวางตัวเลขให้เนาะเพื่อนๆเนาะ เด่นไปที่9เนาะสายวิ่งสายลูดก็จะมืดมืดหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะตอนนี้เพียนก็ ทำอยู่ประมาณ เกือบจะ3 ทุ่มแล้วเพื่อนๆ สูตรเม็ดเดียวเนาะประจำวันที่โอ้ยวันที่ยังไม่ได้ลงเลยขออภัยจ้ะเพื่อนๆวันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะตามต่อของวันที่ พรุ่งนี้วันที่8เนาะ เดือน2 64จ้ะเพื่อนๆ สำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะเพื่อนๆเนาะ91เนาะเพื่อนๆ93 95 97 99 90นะคะ แต่ไม่จำเป็นจะต้องเอาตามเพียรเนาะ เด่นไปที่9เนาะเพื่อนๆก็จะใส่91 92 93ก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ94ก็ได้นะคะ ลง94อีกสักตัวเนาะเดี๋ยวเผื่อมันมาเนาะเพื่อนๆเนาะ6 4 5 6 7 7คู่เนาะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาดูนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางมี91 93 95 97 99 90นะคะแล้วก็แถมไปอีกตัวหนึ่งคือ94เนาะ ชอบเหรอคะ เพียนชอบตัวนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ ตัวนี้ นี่จ้ะเพื่อนๆไม่ต้องตามเพียนก็ได้เนาะถ้าเพื่อนๆชอบถูกตาต้องใจตัวไหนก็ จดเอาไว้ได้นะคะชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะ สูตรเม็ดเดียวรอผลนะคะ รอผลค่ะ2ตัวบนล่างเนาะเพื่อนๆเนาะ เน้นไปที่บนล่างนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณบ๊ายบายจ้าทุกคน